สวัสดีเจ้า สถานที่ตรงนี้นะเจ้าก็จะเป็นตีสาธิต การทอผ้านะเจ้า ปกติมันก็ทำอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นในซอยในตรงกาดน้อยซอย6เนี่ยก็จะมีภูมิปัญญาของการทอผ้าอยู่นะเจ้าซึ่งสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเปิ้นนะเจ้า การทอผ้าเนี่ยฝ้ายเนี่ยมาจากฝ้ายนะเจ้าฝ้ายนี่ก็คือปลูกใน มีสวนอยู่เนาะสวนของ พ่อพรเนี่ยเจ้ารัตนพรเปิ้นจะมีอยู่ตั้งหลังบ้านเนี่ยเจ้า คือฝ้ายก็จะปลูกในชุมชนเฮา แล้วก็จะ พอเฮาได้ดอกฝ้ายมาแล้วเนี่ยเฮาก็จะเอามา อีดเนี่ยก่อนนะเจ้าเอาเม็ดมันออกตรงนี้นะเจ้า อีดเอาเม็ดมันออก พอเฮาได้ฝ้ายตีเม็ดมันออกหมดแล้วเนี่ยเจ้าเฮาก็จะเอามาขั้นตอนต่อไปก็คือเอามาแทบ นะเจ้าแทบตียิงให้มันฟูนะเจ้านะตรงนี้นะเจ้า ตรงนี้เจ้า เสร็จแล้วก็ พอเฮาแทบแล้วเฮาก็จะมาหล่อเป็นหางอย่างนี้นะเจ้า เสร็จแล้วถึงจะเอามาปั่นเป็นเส้นด้ายแบบนี้นะเจ้า ตรงนี้ เฮาก็จะได้เส้นด้ายอย่างอี้มานะเจ้าเนาะ พอได้เส้นด้ายอย่างอี้มาก็
เส้นด้ายต้องเอาตัวนี้ออก
เจ้า เนี่ยเจ้า จะได้เส้นด้ายมาแล้วเฮาก็เอาเส้นด้ายเนี่ย ไป ทำการทอนะเจ้าเนาะ ไปแหว่นกันเนาะไปแหว่นใส่หลอดจะมีอยู่ตรงนั้นก็จะเอาไปต่อตรงนั้น เพราะว่าถ้าในชุมชนเนี่ยมันจะมีการย้อมสีตัวนะเจ้าที่บ้าน แม่นะเจ้า
น้ำเย็นได้เลย
สามเอาไป
ก็เลยว่าถ้าเขามีเส้นด้ายนี่แล้วเอาไปย้อมก่อนนะเจ้าแล้วก็เอามาต่อตรงตีตรงนี้นะเจ้าอันนี้ก็เป็น เป็นหัตถกรรมของชุมชนนะเจ้าที่ว่าสามารถต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างได้นะเจ้าเนาะ มันจะมีอยู่2ตีนะเจ้าแหมตีนึงเปิ้นจะต่อถุงยามแดงนะเจ้า ต่อผ้าถุงยามแดงอยู่บ้านทัดกันไปเนี่ยเจ้าก็เลยว่าในชุมชนเฮาเนี่ยจะมีผลผลิตอยู่นะเจ้าจากที่ว่าเฮาทำกันเองนะเจ้า จากผ้าเนี่ยเฮาก็จะเอาไปย้อมแล้วก็ไปตัดเป็นเสื้อเป็นผ้าหรือว่าถุงยามแดงก็เอาไปทำเป็นกระเป๋าทำอย่างเป็นหัตถกรรมประจำชุมชนของเฮาได้นะเจ้า
จากเขาปั่นมาแล้วเป็นตัวจักรตัวนั้นมาเป็นตัวนี้มาปั่นเป็นหลอดแกนและใส่กระสวย และใส่ในกระสวยแล้วก็ทอนี่ ตัวนี้เปิดห้องว่าเขาตัวเป็นตัวสลับได้ขึ้นลง ตัวนี้เปิดห้องว่าสคัด กระทบให้เนื้อผ้าให้แน่น เนื้อผ้าจะแน่นก็คืออยู่ตัวตัดนี้ แรงเยอะก็แน่น <laughs> จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ
ครับ
อันนี้เปิดห้องว่าเส้นยืน นี่เส้นได้พุ่ง
เส้นปุ่ง
ได้พุ่ง เส้นปุ่ง ได้
ถ้าเรามีเครือแบบเครืออย่างนี้แล้วเราจะเอาฝ้ายเป็นสีมาทอ
นี่จ้ะ
ก็ได้นะเจ้าเป็นเส้นปุ่งนี่นะเราก็จะได้
เขาเปลี่ยนตัดตัวนี้จ้ะเส้นยืนนี่คือยืนสีขาวนี่จ้ะ
ผ้าแห่งเจน จ้ะ
แล้วสีเขาก็มา
จ้ะ
จ้ะเขาก็เอาสีมาทอ
ตัวนี้เขาจะ เป็นสีขาวเขาจะย่อเป็นสีต่างๆก็ได้แล้วก็เอามาทอตรงนี้มันก็จะได้สีต่างๆขึ้นมา
ปกติหนึ่งผืนนี้เมินก็ครับ
หนึ่งผืนเหมือนก็บ่เหมือนนะเจ้า
ประมาณ2 วัน
2 วันค่ะ
อ๋อ
ประมาณ2 วัน
เป็นงานหัตถกรรมล้วนเลยเนาะ
ตรงนี้นะเจ้าถ้าไผ่สนใจที่จะมาแอวชุมชนนะเจ้าชุมชน กาดน้อยซอย6เขาเนี่ยกาดกองน้อยซอย6เขาเนี่ยเขาก็จะมีหัตถกรรมตัวนี้อยู่ที่เป็นย่าอยู่ตรงนี้นะเจ้าสามารถที่จะมา ชมหรือว่ามาเรียนรู้ มาลองทำดูก็ได้นะเจ้าตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะเจ้าว่าในชุมชนของเราจะมีตรงนี้อยู่วินะเจ้าเพื่อส่งเสริมหัตถกรรมของชุมชนนะเจ้า
แถมน้อยถ้าจะม่วนนะครับถ้ามันมีคนมาแอวมาอย่างเงี้ยเนาะครับเนาะ
ถ้ามีกิจกรรมแล้วคนมาแอวชุมชนไปหันทอผ้าก็มาเอี้ยกันกันเจ้า
เนาะครับถ้าจะม่วน